สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนล นะฮะตอนนี้ก็เรากำลังเดินทางไปไหนนะ ไปพร้อมกับ
ไปเอาพาไปรับ
ไปรับไหน
ไปรับ หม่อมวัด พาไปเอาบาตรวัดหนึ่ง
อ่า ใช่ครับวัดอุดมปัญญานุสรณ์แล้วก็ไปอีกวัดหนึ่งใช่ป่ะใช่นะครับผมเนาะ
ใช่
เราไปกันเลยนะครับนี่โซเฟอร์รถนะครับอ่า อ่าชื่อทายนะครับผม หน้าตาหล่อเหลานะครับเอาการอยู่อ่าโอเคเราเดินทางไปกันเลยนะครับเนาะบรรยากาศนะครับอ๋ออ่าการเดินทางนะ เอฟ ซี เนาะอ่าก็จะอ่าหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับเนี่ยหมู่บ้านคำเจริญนะครับเนาะอ่า อ่าอาจจะคุณหน้าคุณตากันอยู่นะ ติดกับหมู่บ้านหนองท่มคำเจริญที่อ่าแมงทับพลูอยู่นะฮะเนาะนี่ทางไปวัดป่าอุดมปัญญานุสรณ์นะฮะ อ่า นะครับผมเนาะอ่า โอเคนะฮะ เราก็จะพา ครูบานะฮะ ครูบา ไปนะครับไปที่วัดอ่าบ้าน อ่าวัดป่าคำดอกไม้นะครับอ่าบ้านคำดอกไม้ ไปอีกวัดหนึ่งนะฮะเนาะ
ป่ามันนกเขียน
วัดป่าหนองนกเขียนนะผมพูดผิดวัดป่าบ้านหนองนกเขียนนะฮะ โอ้โห ทางทางทางนี้นะฮะทางถนนหนทางนี่สิ ลำบากอยู่นะฮะ อ่านี่นะครับจุดเด่นเลยนะครับ เอฟ ซี อยากให้เห็นกันนะครับ
ฟาร์มวัว
อ่า
เลี้ยงวัว งัวนม
ก็แจกเปลือกแจกฟางนะครับอ่า ขนฟางไปให้วัวนะครับน้องวัวนะครับวัวนมนะ เอฟ ซี อ่า ต้องขอโทษขออภัยนะครับที่ผมพูดไม่ชัดบางครั้งก็ออกปล่อยไก่อย่างเงี้ยนะ เอฟ ซี อ่า นี่นะครับถนนหนทางนะ เอฟ ซี เนาะอ่า อืม อืม ไปแล้วนะฮะ แล้วไปองค์เดียวใช่ไหม ไปองค์เดียวนะฮะไปองค์เดียว
เดียว
อ่า นะฮะไปในรถนะ ขับรถนะ ไล่มาเราก็จะเข้าวัดแล้วนะฮะ ท่านจะนั่งหน้าใช่ไหมผมผมจะนั่งหลังฮะ ผมจะถ่ายนี่นะฮะ โอเคนะฮะนะ ทางเข้าวัดแล้วนะฮะนี่ เอฟ ซี ทางเข้าวัดเมื่อวานนี้แล้วนะฮะเนาะถนนหนทางค่อนข้างจะเป็นถนนคุกฝุ่นนะ เอฟ ซี เนาะ อ่า แล้ว อ่า
เรืออ่านวัด
นี่นะครับบริเวณวัดที่ผมมาเมื่อวานนี้แล้ว เอฟ ซี เนาะ อ่ามาถวายจังเพลจังหันวัดนะครับ ก็จะมีรถคีบอ้อยด้วยนะ เอฟ ซี อ่า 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 โอเค
โลสั่งว่า
อยู่ไหม
โอ้ พระมหาไก่จังไร ไปถามมึงซบ
เดินทางไปแล้วนะฮะ เอฟ ซี
ถามมึงซบบาทไปซื้อดอก
นะครับ
ไอ้อยู่วัดมีอยู่แต่ว่ามันมันคนละเบอร์ไหม
ทั้งสองข้างทางก็เป็น เอ่อ ไร่ สวนยางนะครับผมเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นมันสำปะหลังอ่า อาจจะผมอาจจะอยู่ด้านหลังนะภาพอาจจะไม่ชัดนะ เอฟ ซี เนาะ ไร่อ้อยไร่มันนะ เอฟซี
โอ้แล้วหาเรื่องขี่รถไม่รู้
อ่า นะฮะเนาะ
ผมว่าแม่นหาเรื่องว่าไปอีหลีนะ
นี่นะครับ
เห็นก็
เห็นรถคันงามนะ
ถนนอาจจะ
ไปบ่ได้อยู่โดดวะ ถามมึงเลย
ถนนอาจจะลุกลังนิดนึงนะครับผมกว่าจะถึงนะครับอันนี้ทางไปบ้านหนองนกเขียนนะฮะ
ได้หา หา
เอฟ ซี อาจจะมีสามแยกแล้วก็แยกไปนั่นก็บ้านหนองนกเขียนแล้วก็บ้านโคกกล่องนะ เอฟ ซี เนาะอ่า
ว่าเดี๋ยวไปน้ำว่าทางเรื่อง
โอเคนะครับเอาไว้ก่อนแค่นี้ก่อนนะฮะเนาะ
ว่าเดี๋ยวไปน้ำ ไปไปส่งตาอ้วนไปน้ำอยู่
อันหลวงตา
โอเคเราก็มาถึงนะครับบ้านหนองนกเขียนนะครับวัดบ้านหนองนกเขียนนะฮะ อ่านี่นะครับผมเราให้ดูนะครับสถานที่ต่างๆนะ เอฟ ซี อ่านะครับผมมา มาทำไม้นะ เอฟ ซี ดูรอบๆนะ เอฟ ซี มาถึงแล้วนะฮะครูบาท่านจะเอามาเอาเท้าบาทนะฮะเนาะ ก็ลมแรงนิดนึงนะฮะ เราไปดูกันสุนัขเยอะมากเลยนะฮะเนาะ อืม มีหลายตัวนอนเต็มพื้นนะฮะ มีอะไรบ้างนะครับพ่อปู่อะไรบ้างนะฮะ เราเข้าไปดูกัน อืมนะฮะ ก็สักการะนะ เอฟ ซี เราจะพา เอฟ ซี ไปดูวัดบ้านหนองนกเขียนนะฮะ อืม ลมแรงต้นโพ ลมแรงมากนะครับ เอฟ ซี เนาะอ่า อ่าถึงแล้วนะฮะเนาะ อ่าเราจะเห็น ตรงนี้ต้นโพลมแรงมาก ก็จะมาไหว้นะฮะ เอฟ ซี อ่านี่นะฮะ พระประธานนะครับ ตรงนี้ตีตรงนี้ลมแรงมากเลยนะครับต้นโพต้นนี้นะครับรอบๆก็บางๆนะครับลมไม่แรงเท่าไหร่ นี่ครับ อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะ เอฟ ซี อ่า อ่านะฮะ เราก็จะไปดูรอบๆวัดนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ อืม นี่ฮะ พอเรามาถึงแล้วก็ พา เอฟ ซี ไปดูเลยเป็นอย่างไรบ้างดูรอบๆวัดนะฮะ เอฟ ซี อ้าว นี่นะครับจะช้าๆให้ดู อาจจะแดดร้อนนิดนึงนะฮะเนาะ ผิดปกติมากแต่ลมแรงได้ยินเสียงลมชัดเจนเลยนะ เออ เราไปด้านนู้นนะฮะสิตรงนี้สุนัขเยอะ ด้านที่ลงมานะฮะ ก็ไปบ้านหนองเขียนนะก็ตรงข้ามล้อมด้วยหมู่บ้านนะฮะแล้วก็เป็นวัดนะ นะฮะต่อ ก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นที่เมมนะครับเผาศพ ฝังศพนะ เอฟ ซี อ่า ช่วงนี้ก็ช่วงหน้า อ่าฟางนะครับเก็บเกี่ยวฟางนะ เอฟ ซี เพื่อจะไปให้วัวทำฟาร์มวัววัวอย่างนี้ต่างๆนะฮะอ่า นี่ครับบริเวณวัดบ้านหนองนกเขียนนะฮะ อ่า อันนี้เมนนะฮะ เอฟ ซี มีศาลาศาลา ศาลากำลังจะสร้างนะครับผมเนาะเพื่อที่จะ อ่าศาลาการประเรียนนะครับเนาะยังสร้างไม่เสร็จเลยนะฮะ เอฟ ซี เนาะ อ่านะฮะ นี่ฮะนี่เจอใครครับโซเฟอร์เมื่อกี้นะครับ เอฟ ซี อืมนะครับนั่งรออยู่นะฮะ <laughs> เรามาดูด้านหลังนะฮะเนาะ นี่นะครับเนาะ ด้านหลังนะครับเนาะ เราให้ดูกัน อ่านะฮะ อ่าวัดบ้านหนองนกเขียนนะครับอ่าตำบล อะไร ตำบลหนองนกเขียนอำเภอ อำเภออำเภออำเภอเรือ อำเภอเรือไทย อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ ก็จะเป็นกุฏิของแต่ละกุฏินะฮะเนาะ นี่ทางหลังก็เป็น อ่า นี่นะฮะ ทางหลังก็เป็นทุ่งนา ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เอฟ ซี ตรงนี้น่าจะเป็นศาลา สงฆ์นะฮะ เอฟ ซี เนาะ นี่นะ เข้ามาดูกัน ก็จะรั้ววัดก็พังออกไป นะฮะนะ นี่นะข้างหลังก็เป็นท้องไร่ท้องนานะฮะเนาะก็ดูบรรยากาศวัดบ้านหนองเขียนนะฮะเนาะ อ่าเป็นอย่างไรบ้างมีอะไร อย่างไรบ้างก็ผมก็มาบ่อยนะ เอฟ ซี เนาะ ผมก็มาบ่อยอ่า ก็ดูนะฮะเนาะ โอเคหมดดูหมดทุกอ่า ทุกอ่ารอบๆบริเวณวัดแล้วนะฮะต้องขออนุญาตลงคลิปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแม่งทับภู ชาแนลนะฮะขอบคุณค่าครับผม อ่า